ใส่กันสักบาทหมอวากมาดิวากมาดิงับหน้าปาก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 เอ้ามาดิ นี่ไงโดดลงมาแล้วยังไงล่ะโดดลงมาแล้วยังไงล่ะ สักหน่อยไม่ไรสองตัวนี้ฮะยังไง ยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงอ้าวเฮ้ย ลุยมาทางนี้ได้ไงเนี่ย อาการมันเป็นยังไงพูดสิอาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงโอ้โห
โอ้
เฮ้ยแลดมาโอ้ยหลบได้เฉย เอาทำไมเน็ตติงเนี่ย บอกใครน่ะ ก็บอกใครน่ะ โอ้ my god ว้าวใจคลิปด้านในพอ เดี๋ยวก็โดนกระชากไป ออกกันเวทคุ้มมากเลยนะตอนเนี้ย
เป็นกับแจก
อย่ามาใกล้เว้ยเพื่อนท่านน่ะ โอ้โคตรแรงเลย แต่ของดีๆก่อน แต่ของอะไรอีกดีวะ ขอดึงก่อนแล้วกัน ขอจะซ้อนก่อน มากเข้าให้บักเข้าเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆว่ะซับเขาทำไมดูบางๆจังเลย ซับเขาดูเปาะแปะผิดปกติจังวะเนี่ย ดูแลซับเขาให้หน่อยดิพี่วะ ซับเขาให้เฮ้ยเพนมาเพนมา
5-2 เฮ้ยเลื่อนน้อยกว่าพี่
เพนมาเอือแตก เยสโคตรเจ๋ง ซับจะเล่นสายโจมตีป่ะเนี่ย
ไม่น่าใช่
โอ้ยลัด
ผมไม่น่าเลย ไม่ตาแค่ข้าสิกู
มับเขาให้ มับเขาให้ หวดไปทั่ว มับเขาให้
โอ้
เฮ้ยกดผิดเฉยๆมับเขาให้ มับเขาให้ มับเขาให้ มาดิทำไมซับเขาเลือดน้อยอย่างนี้วะ เลือด6,000แล้วอ๋อเลือดเยอะขึ้นมาแล้ว สักตัวป่ะ ปั๊บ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  ปั๊บ double kill ไป มองตามไม่ทันเลยนะสิ
ตายกู
เมื่อกี้มองทันเปล่า เอาดิแวนเอาดิเอาเขาดิ เขาดิเอาเขาดิ เอาเขาดิ เอาเขาดิ เอาเขาดิเอาดิเอาดิแวน แวนเจ๋งจริงเลย เลือกของก่อน เอามาดิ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  มาดิ โอ้โหโหหนีหางเต็มตูด มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิเอาแวนเอาดิแวนอะ เอาดิแวนเอออุ้ยแวนอย่างแรงอะแวนออกเวทเหรอ อุ้ยแวนแรงจริงเอาเพนมาไม่ทันรู้ตัวเลย ปักเขาให้ปักปักปักเอาดิเอาดิเพนยังเหวอเพนยังเหวอ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหแรดว่ะ แรดมาดิไม่หวั่นแรดอยู่แล้วไม่ได้หวั่นแรดอยู่แล้วคอมโบเหรอมาดิคอมโบเหรอแล้วไงแล้วยังไง แล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไงเฮ้อ โหยังสุดเลย จะบอกว่าเพนสู้อันนี้ไม่ได้เนี่ย สู้อดีอินไม่ได้เนี่ย ทำไมเพนสู้ไม่ได้วะ เอาดิเอาดิ แอบมาเติมเลือดเปล่า เข้ามาแล้ว เอา1-1เปล่า1-1เปล่า นี่ไงโดนงัดไปดิ เน็ตช้า หรือกูบอกว่าเน็ตช้า ออกเกาะสะท้อนดีไหมวะตอนนี้ เฮ้ยไม่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าที่ของซับคือทำให้ carry รอด
รอดแล้วเนี่ย
รอดดีรอดดี จวนพร้อมออกของซับยัง
พร้อม
เอาไป
ตีมันก่อน
เดี๋ยวโซนไม่ให้
ตอนนี้ไม่ทำอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยหาตังค์อย่างเดียว
ฮะ
หาตังค์ให้อย่างเดียวแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้ซับแบบว่าโอสกอร์ยังสวยอะ ปักเขาให้ปัก ระวังไว้เถอะระวังไว้เถอะ โอ้ดูดิ carry เขายังไม่กล้าสู้อะ ขนาดเป็น sup นะเนี่ย ซาดิอินออฟจะขนาดไหน เก็บลาดได้แล้วนี่ เอามาดิมาดิ มาดิมีแวนนะเฮ้ยมีแวนนะเฮ้ยเก็บ มับเขาให้เอาดิเอาดิ เอาดิมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ เอาโอ้โหมานาหมดว่ะ ลืมดู เพนเขาต้องมัวแต่ฟาร์มแน่เลย ตัวเองของไม่เกิดเลย นี่ไงเพนอ่ะ โอ้ยชิบหายแล้วเดินมากลางลมตีใครก็ได้มารับช่วยหน่อย มาดิมาดิมาดิ มาดิ ไม่หวั่นเว้ย ตัวเปิดอะรู้จักเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวเปิดอะรู้จักตัวเปิดเปล่าเฮ้ยไม่นะเฮ้ยไม่นะ ช่วยแล้วช่วยได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเกือบตายหมดแล้วนะ
ช่วยได้แค่นั้นแหละ
เอ็กคิว
ดูมานาดิดูมานาดิ อดีอินบวกจนมานาหมดอะคิดเอา
เฮ้ยเมื่อกี้แม่ง จะหมดภาพใช่ไหม
เฮ้ยตีป้อมได้ไหมวะ เขาไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไปหมด
อ๋อ
มาแล้วเนี่ย
โอ้พี่แวน ไม่คิดจะตีป้อมช่วยกันหน่อยเหรอ วาร์ปเลย ฝั่งเขาต้องมีเหวออะ เฮ้ยเอาลิปโป้อะ ลิปโป้นี่สู้อาเลนไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ไหว
เอ้ยแต่เหมือนลิปโป้สู้ได้นะดูสกอร์ดิ
สีสีเหลือยัง เป็นยังไงสู้กันไม่ไหว
หรอ
55นี่ไม่รู้
เทมชิ้นออกไปเลยเฮ้ยพี่แวนช่วยหน่อยพี่แวน อะไรวะ เขาอ่านเขียนว่าไงอะ ควาย เตอร์ อ่านถูกไหมวะ เฮ้ยเขาหมายถึงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ควายเตอร์ เตริก อะไรวะอ๋อควายลิกเตอร์เปล่า
ตัวไหนเตอร์
เออว่ะ เขาพูดว่าอะไรวะ พี่บอลมาช่วยเล่นบนหน่อยดิ ต้นเกมกดเขาไปเยอะเขามารวมแล้วเนี่ย เขามารวมบวกแล้วเนี่ยเขามารวมเอาคืนแล้วเนี่ย เขามารวมเอาคืนแล้วเนี่ย
ตัวนึงก็ได้ตัวไหนตัวนึงก็ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปักปักปักอุ้ยไม่ถึง เอา
หมด อ๋อเนี่ยละ
ไปเก็บสกอร์ซับไป
นี่แหละบอกแล้วเอาป่าเขาเท่านั้นแหละ เริ่มเลยเหรอ เริ่มไม่รู้
โอ้เชิดมาแล้วจ้า
ที่หาไงเออทำเรื่อง
ทัน
นี่นะ
นี่ไม่อยากถอยเลยว่ะ พี่แวนผมขอแล้วกันนะเลื่อนน่ะ
โอ้ยฝาดแต่มันโดน ไอ้
รอดิรอดิ เอามันไม่ล่ะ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 อุ้ยพลาดอุ้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยติดนี้มัน
ติดเลย
ไอ้ที่โล่งเลย
skill
ไอ้สกิลโล่งเลย
ตีกลางไปทุกคน
โอ้ยผมจะเสียเพื่อน
ก็ต้องนาคาบ้าง
เอาไม่โดนอีก เอาไม่โดนอีก
เดินขู่ไปให้ นี่ไงยกไปดิ โอ้ยเขาแรงยังวะ โห โอ้ยโดนเฉย
เนี่ยลูกกูกดบล็อกเลย ไอ้ยี่นี่คือรับแปลกเลย
เหรอ
มีหนีไกล
ออกกระเทียมอะไรอีกดีวะ
มีตัวนึงแล้วนะ
ออกอันนี้ดีกว่า เลนบนนี่เขาจ้องจะเอาจริงๆเลยวะแล้วเลนกลางอะป้อมแตกได้ไงเนี่ย เลนกลางเขาจะเอาอีกแล้วนะ
โอ้ เลเตอร์ยืนบ่อเอาเลเตอร์ยืนบ่อนี่มาเพิ่งเห็น
ทำอะไรอ่ะโอ๊ยเป็นไรเนี่ย
โอ้โหตัว
โอ้ ชนะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปปิดให้เผื่อไปถึง งัดไปให้ปั๊บปั๊บ เอาเพนมาดิเพนมาดิ
มาแล้ว
หวันเหรอหวันเหรอหวันเหรอ
แม่งพุ่งไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
มัว พุ่งมามัวเลย
เป็นซับเล่นมันมากเลยอาร์ดีเนี่ย เอามาดิแรดเหรอแรดเหรอ เฮ้ยเอาหายไปไหนอะ แรดหายไปไหนอะ ตีกลางได้ปะ ดิโก้ตีกลางได้ น่าจะเอาบนได้ด้วยมั้งเนี่ย ขอร้อง มับ
มาเปลี่ยนแล้วอ่ะ
มับ เป็นไร
ถ้าจะซื้อต่อต้องเงินเท่าไหร่ก็หน่วยสิร้อย พัน เออ
เหมือนไรไหน
ถ้าจะซื้อต่อเลยนะ10,000แล้ว
อ๋อจริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่นะ
ซับไม่อยู่ยากเลยวะ
เอาแต่ของเขายังเป็นปกติอยู่เลยนะ
เปลี่ยนแล้วหรือเปล่ายังไม่ได้สังเกตหรือเปล่า
เอ้ยวัน ลองอันนี้ดิลองขายมาให้ออกลองใหม่ดิ
ลองดู
เดี๋ยวโอ้พอตังค์ไม่พอ
มันเปลี่ยนแล้ว
เจนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกทีนึง ขอลองดูก่อน
มันเปลี่ยนละ เศร้าเลยว่ะกู
ใช่เหรอวะ
10,000โอ้โหเอาเถอะ ก็คือไม่มีแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรมาลอยมาวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เคนมึงเล่นแทงอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้อย่างเศร้าเลยเอาพี่วันออกคืนไปเถอะ
<laughs> ซับไม่อยู่ยากบอกแล้ว
โอ้
ซับไม่อยู่ยากว่ะ
เราขายแล้วซื้อใหม่แม่งยังจะดีกว่าเลย
เออ10,000อ่ะ
เยี่ยมคิดอะไรวะเนี่ย คิดดีแล้วเหรอ GM อะ
เกม
เพชรเม็ดงาม
เจ็บเม็ดเอ๋ยเย้
เฮ้ย ขอแม่งอยู่ดีๆไม่มีเพนแบบว่าบินมาแล้วก็แมวตุบตับตุบตับอย่างเงี้ยนะ ตุบ
มาเยอะมาเยอะมาเจอไม่เจอมาเยอะ
เฮ้ยมาดิเพนมาดิเพนนี่ไง skill ดักไว้รอเลยเนี่ย skill ดักเลยเนี่ยมาดิอ๋อเอาเพนหนีว่ะ โอ้ยเจ็บนะโอ้โห โอ้ my god แตก
บอกแล้วมาเยอะ
เออชื่อยูเรียเบดอะดีแล้ว
เอ้า
เอาพี่แวนนะดิพี่แวนนะ ไปซ้อนแล้วไปซ้อนแล้วมาดิมาดิ
เฮ้ยตัวล้วงมาดิ
มาแล้ว
โอ้ใช้แทงรับตีเหรอ
เอาแรดมาไหมล่ะ ใส่ไหมล่ะ ใส่ก็สักบาทอ๋อหวากมาดิหวากมาดิ
อะไรวะ
งัดหน้าปาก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 เอามาดิ นี่ไงโดดลงมาแล้วยังไงล่ะโดดลงมาแล้วยังไงล่ะ สักหน่อยไหมล่ะไอ้สองตัวนี้ฮะยังไง ยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงอ้าวเฮ้ย ลุยมาทางนี้ได้ไงเนี่ย อาการมันเป็นยังไงพูดสิอาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงโอ้โหจัดว่ะ
เฮ้ยโคตรยาวเลย โอ้ยทำไม เลยโย
เอา
โย
ตีมังกรเหรอไอ้ตีดาก่อน
โย
โอ้โหโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
โย โย
เร็ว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 
ไอ้ดาวโคตรแรงเลย
เร็ว โอ้เร็วเร็วเร็วอ้า
มันดาวแรงจัง
โอ้ยป้อมกลางเราแหว่งแล้วว่า ไม่มีใครกันป้อมกลางแน่เลยอาเลนอะอาเลนแบบชิลมากอะ
โบเลย ไม่มีช่วงหนึ่งที่เลเตอร์เราแช่บ่อไง
เฮลิโป้เดี๋ยวช่วย
ไอเลเตอร์เนี่ยแหลกแน่เลยดูทรงดูดิ
ทำไม
มันจะเป็นคืนกันมูเนี่ย
ท้อป่ะรีบดีดีรีบดีดีเขาจะมาแล้ว
เรา เอ้ยพี่คิดแม่มึงมานี่ดิ
ยังไงก็ตามกูจะเอาไข่
มานี่ดิ
มาดิสัตว์
ตื่นแม่ง
ใครได้ไข่ไปวะโอ้ขอไม่ได้
ใช่ได้รีบ
ลูกู มาดิไม่ได้ยานหรอกนะเฮ้ยเพนน้องเพนมาดิน้องเพนมาดิ
เอ๊ะ
น้องเพนอะน้องเพนอะโดนลุมสกรรมน้องเพนโดนลุมสกรรม
อันนี้ต่อนี่ต่อมึงมานี่
เฮ้ยแทงเขาแทงเขา โอเคเอ้ยแทงเขาตีป้อม เดี๋ยวกลับก่อนนะ
ได้ เอามานี่ดิมานี่ดิดัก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 เอานี่เอานี่นี่
โคตรสุดเลยแทงตีป้อมอ่ะ พี่แวนเคลียร์คลิปไปก่อนนะ
โอ
จะว่าไปอาร์ดีอินก็แรงเหมือนกันเนี่ยออกแบบเนี้ย
้
ตอนแรกคิดว่าแบบ อยากลองออกด้วยเฉย แต่คิดไปคิดมาแม่งจะออกเรื่อยๆแล้ว เล่นไปเล่นมาโคตรมันเลยอะ ดู damage ปักปักสว่างสว่าง พี่บอล damage เท่าไหร่อ่ะ โอ้เท่ากับอาร์ดีอินเลย
ที่ไม่ได้จะหมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเล่นก็จะมีแต่ก่อสร้าง
เหรอ
ก็เลยบอกว่า เงินรับอ๋อ
เอ้ยอเล็กเตอร์ไม่นะอเล็กเตอร์กูแตก มาดิต่อให้3-1เว้ย อี รถถังเดินเข้าไป โอ้ตีป้อมตีป้อมตีป้อมพี่แวนตีป้อม สวกเอ้า สวนดึงมาโดน skill สวนไปเลย
เอาดิ
ปักมาดิ
เอาดิ
มาดิ
เอ้ยเอาดิ
มาดิ
เข้าใจว่าเข้าในมือมึงละมึงอะ
มาดิ มาดิโอ้โห skill แรงจัดนะมึงอ่ะ
เข้าในมือมึงละเออ
แตก โอ้ไม่รอดแน่ไอ้น้องโอ้โห
โอ้โหกูไม่เลือดร้ เกิน
เลือดมันร้อนยังพี่น้อง
ปวด
เลือดโคตรร้อนอ่ะ
เอาแค่ขึ้นต่อไปเลยดีนะ
เฮ้ย เลือดร้อนมันรู้ปูมั้งดีกว่ามาดิเลือดมันร้อนยอมพี่น้องมาดิ มาดิ
น้ำร้อนมาเลย น้ำร้อน
มาดิมาช่วยละ
น้ำร้อนน้ำร้อน
เลือดมันร้อน
น้ำร้อนน้ำร้อนมาเลยน้ำร้อน
เลือดร้อนก็เข้าเลย
ผมไม่ได้ตีแค่เข้ามา
มาเปิดได้แล้วเนี่ยเดินนำไปแล้วเนี่ยวันนี้ไปแล้วเนี่ย
ไม่จับเลยที่นี่โอ้โห
ปักปักปักโอ้โหโหมาดิหายครึ่งหลอดแล้วยังไงหายครึ่งหลอดแล้วยังไงไม่ได้หวั่นนะไม่ได้หวั่นนะ
ก่อนเลย
ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วมาดิมาดิมาดิตบตักมาดิ โอ้โห
ไม่ได้หวังคือคนโดน
เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิ
ไม่ได้หวังจริงคนโดน
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นเฮ้ยอะไรแล้ว
ไม่ได้หวังจริงไม่จับกูอ่ะ
เฮ้ยเจอกันโดน damage ไปด้วยกันอยู่
โอ้โหแต่ละคนเนี่ยอยู่ข้างๆกันยิงหลงเลย
เฮ้ยมีอันอีกตัวเดียวยืนอยู่ในโบ เฮ้ยแต่อันอินไม่เสียเลือดนะ
กูไม่กูเสียครึ่งหลอดอ่ะ
โดน แม่ง damage โคตรโกงเลยอ่ะ
โอ้แทงกูออกมา
แต่จะบอกให้ว่าถือเสียไปครึ่งหลอดแต่ก็เด้งมาครึ่งหลอดเหมือนกันหรอวะ
เดี๋ยวสั้นเลย
โอ้ อันอินโคตรมันอะ ดาบแดงกับโบเคน คู่กันโอ้โห damage อย่างแรง เห็นตัวล้วงไหม โอ้ได้อันดับที่สองอ่ะ
เฮ้ย ที่หนึ่งเอาด้
โอ ยมาดิอันดับที่สองอ่ะ
ิ อย่า
เฮ้ยได้เหรียญทองแท้งเฉยโอ้โห
ก็ขอขอบคุณคนที่ดูมาจนจบคลิปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นตัวอะไรตำแหน่งไหน ก็สามารถติดตามรอรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อาฮีฮีฮี